มาบันทึกครัวเรือนส่วนที่ 3 กันนะคะ ส่วนที่ 3 ลำดับที่ 1 คนที่ 1 ค่ะ ชื่อหัวหน้าครัวเรือน วุฒิวัฒน์ ชัยเสนา ชัยเสนา หมายเลขโทรศัพท์เราคัดลอกไว้แล้วนะคะ จับมาวางเลย อายุ 32 ปี ระดับการศึกษา ม.3 ค่ะ อาชีพ ค้าขาย รายได้ต่อเดือน 12,000 บาท ความถนัดก็คือค้าขายหรือว่าจะเป็นทำอาหารก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะเขียนลงเนาะ ปัญหาสุขภาพ ถ้าโรคความดันเบาหวานคือตอบว่าไม่มีค่ะ จากนั้นเราเสร็จแล้วก็มาบันทึกข้อมูล ข้อมูลที่เราบันทึกแล้วมันจะขึ้นตามรายชื่อนะคะ ต่อไปคนที่สองในครัวเรือน บ้านเลขที่ 5 ค่ะ คนที่สองชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ ชัยเสนา หมายเลขโทรศัพท์ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่แต่ของหัวหน้าครัวเรือนค่ะ อายุ 10 ปี ระดับการศึกษา ป.4 อาชีพ ค้าขาย อาชีพหลักของคุณพ่อค่ะ รายได้ต่อเดือนประมาณ 400 บาทเนาะ ต้องได้นะคะ เพราะว่าเวลาไปโรงเรียนเด็กเขาก็น่าจะเก็บวันละ 10 บาท หรือวันละ 5 บาทก็ได้ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นรายได้ของเขา ปัญหาสุขภาพไม่มีค่ะ จากนั้นเราก็มาบันทึกเลยค่ะ เห็นไหม รายชื่อคนที่สองก็จะเข้าไปอยู่ในระบบค่ะ จากนั้นเราก็มาบันทึกคนที่สามต่อไปเลย เพราะว่าครอบครัวนี้มีอยู่สี่คนค่ะ เด็กหญิง